ต้องจำให้ได้นะ Cones of Light and Dark <laughs> ต้องสลับดวงเซ่เป็นของเรา เฮ้ย นั่นนะ โอ้โห ไม่ใช่ Light and Dark และ Light ดวงตอนนี้ครับ ไร้ดวง CUTEFUL ต้องได้ Cones of Light and Dark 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 โอ้ยนี่ไง นี่สวัสดีผู้ชมนะครับ วันนี้ CUTEFUL กับเกม RagnarokOnline อ่าวันนี้มายืนอยู่ตรงนี้เมืองมาแรงโด รู้ใช่ไหมว่าจะมาสุ่มอะไร ถูกต้องมาสุ่มมะละกอนั่นเอง เพราะว่าวันนี้มีอัปเดต costume มาใหม่นะครับ ก็รายละเอียดก็คือตามนี้เลย ก็จะมี costume ที่มีให้เราสุ่มแค่ เจ็ด วันด้วยนะครับ ก็คือ หก ตุลาถึง สิบสอง ตุลาวันที่อัดคลิปคือวันที่ หก ตุลานะ ก็จะมี costume Cones of Light and Dark อันนี้แหละมี limit แค่ เจ็ด วันเท่านั้น เราก็จะมาดูกันว่าเราจะได้ไหม ซึ่งช่วงนี้ก็จะมีกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งนะ คือถ้าเราสุ่ม costume หนึ่งครั้งเนี่ยก็ได้ coin มาทั้งหมด สี่ coin สามารถสะสม coin เพื่อไปแลกของได้นะครับ ซึ่งของที่มีให้แลกและใช้ coin สูงสุดก็คือพวก costume ที่ใช้ สามร้อยห้าสิบ coin ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะสุ่มตามจำนวนครั้งที่จะได้เหรียญ coin สามร้อยห้าสิบ เหรียญ ซึ่งก็คือทั้งหมด แปดสิบแปด ครั้งนะครับ อ่า แปดสิบแปด ครั้งนะคูณด้วย สี่ เข้าไปเท่ากับ สามร้อยห้าสิบสอง โอเค ตามนี้นะครับผม ซึ่งการสุ่ม แปดสิบแปด ครั้งเนี่ยต้องใช้มะละกอทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสอง กล่องนะ เพราะว่าครั้งหนึ่งใช้ สิบห้า มะละกอนะ ซึ่งเราก็ <laughs> เตรียมมาเรียบร้อยแล้ว ดูกันเลย อ่า นี่ไงมะละกอที่เราเตรียมมาแล้ว เราก็จะแกะเลยก็แล้วกัน ตอนนี้เราเปิดมะละกอครบแล้ว หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ มะละกอ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ หารด้วย สิบห้า เท่ากับ แปดสิบแปด ครั้งครบถ้วนไม่ขาดไม่เกิน โอเค เราจะเริ่มเข้าไปวัดดวงกันณบัดเดี๋ยวนี้ โอ้โห มนุษย์มนุษย์ทั้งหลายมาทำอะไรกันแถวนี้ โอ้โห คนแน่นเลยว่ะ เดี๋ยวเราต้องหาจุดยุทธศาสตร์เหมาะๆกัน เรามาตรงนี้ก็แล้วกัน โอ้โหทำไมแต่ละคนชุดเขาสวยอลังการจังวะ แล้วดูเราดิสภาพ <laughs> เราก็จะเริ่มสุ่มเลยนะครับผม ไปแลกเปลี่ยน Silver Wine เป็น costume เอ๊ไปดิครับ รออะไรเล่า มาแล้วนี่ อะไร เอ้า ตกใจนึกว่าได้ Critical Stone โธ่ชื่อคนอื่นมันเด้งพอดี ว่าอยู่ นี่ไงได้ Event Stone Coin มาสี่ แล้วก็ได้ <laughs> Ribbon Ribbon นี่มันหลอนๆตั้งแต่คลิปก่อนแล้วนะ มาต่อเนื่องต่อเนื่องกันเลย ไป ต้องมีแบบว่า โอ้ยนี่ไง นี่ Big Ribbon Mentor อ่าอันที่สองก็โชว์ชื่อแล้วไงล่ะ แพงหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยแต่โชว์ชื่อแล้ว อันที่สองเดี๋ยวกันนะไอของเราอะไรวะ อ๋อ Cones of Light and Dark นะที่เราต้องการ นั้นมัน เจ็ด วัน อันนี้ก็อาจจะเป็นของมีราคา แต่ค่อยไปเช็ค <laughs> สุ่มต่อสุ่มต่อ ไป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  ดวงมันต้องมาแล้ว ได้แว่นอันหนึ่งวะแว่นอะไรไม่รู้ เราสุ่มต่อแล้วกัน เราจะยังไม่ส่องนะตอนนี้ เราต้องสนใจแค่ตัวสีเหลืองว่ามีชื่อเราขึ้นอีกไหมไปไปไปนี่ไงไม่มีเลยแคปต่อต่อนี่สักสิบอัน เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนตำแหน่ง น่าจะอันเดียวกับอันที่สามนั่นนะต่อเลยครับ โอ้โห ribbon เฮ้ยแต่ทำไมมันนิ่งๆหมายถึงว่าแบบไม่มีชื่อคนอื่นลั่นเลยอ่ะเขาก็ไม่สุ่มกันแล้วเหรอ มีดิเนี่ยเวลามีคนสุ่มมันจะมีหัวใจแสดงว่ามีคนสุ่มอยู่แต่เขาดวงไม่ดีเท่าเรา <laughs> ไปต่อโอ้โหหน้ายิ้มเลยจ้ะ <laughs> แมสหน้ายิ้มเลยจ้ะ เดี๋ยวก่อนเรามีอีกเยอะแต่ยังไว้ใจไม่ได้นะ ถ้าของดีจะมามันต้องมาแต่แรกไม่มามาแบบหลังๆ มันมาหรอกถ้าถ้ารออย่างนั้นอ่ะเราสุ่มต่อไม่รีรอเนี่ยไงแอป อยากได้อะไรอ่ะนี่อ๋อไม่ใช่โอ้มันมีคนประกาศแล้วก็ตกใจนึกว่าประกาศได้ของแรโถ่เอ้ยไปต่อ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 นี่ไง ribbon มาอีกแล้ว ไปต่อต่อต่อ ribbon อีกแล้วครับผมเฮ้ยมันจะมาแค่โบกับแว่นนะเนี่ย ได้เวลาเปลี่ยนตำแหน่งแล้วไปต่อต่อต่อกี่อันแล้วเนี่ยกี่อันแล้วเนี่ยเจ็ดสิบสี่สิบห้าอันแล้วนะก็มีชื่อหนึ่งอันไม่เอาเราต้องการของที่ limited เท่านั้น limited เท่านั้นคอร์สอะไรนะ Cones of Light and Dark ไงท่องจำขึ้นใจเราแต่ว่าเราต้องได้แน่นอนมาสิโอ้โหไม่ใช่ Light and Dark และ Light ดวงตอนนี้ครับไร้ดวงมาหน่อยนี่มาสิจ๊ะ ribbon เนี่ย ribbon เนี่ยมาทำไมเยอะแยะมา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 ใส่แล้วเนี่ยยี่สิบหกแล้วยี่สิบเจ็ดปุ๊บเข้าไปไม่ได้อีกแล้วคงได้ยากอะนะเพราะมันแทบไม่มีโชว์ชื่อเลยทั้งทั้งที่คนก็มาสุ่มกันมากมายในตรงนี้แต่ว่าตั้งแต่มีคอร์ส limited ในเกมนี้มาเนี่ยเกมเปิดมากี่ปีนะสองสามปีสองปีเนี่ยไม่เคยได้คอร์ส limited จากเขาเลยวันนี้แหละสองปีที่รอคอยเราต้องได้เราต้องได้ไงล่ะไปแล้ววะยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสิบเอ็ดสามสิบสามแล้วนะสามสิบสามแล้วนะโอ้โหจะถึงครึ่งหนึ่งแล้วนะจะครึ่งหนึ่งแล้วนะยังไม่มาเลยไม่เอาออก ออกไปพักใจสักครู่เปลี่ยนดวงก่อนดูราคาก่อนสิโอ้ตอนนี้เพียบเลยวะ
Okay.
นี่เลยนี่ไม่ต้องขยับเข้ามาแล้วกดเลยให้เป็นสูตรเพราะว่าจำได้ว่ารอบที่แล้วก็ทำแบบนี้แล้วมันได้ของที่โชว์ชื่อต้องได้เราต้องได้ไปต่อครับทำไมแว่นมันเยอะจังวะแสดงว่าคนที่นี่สายตาสั้นเนี่ยแว่นมาเยอะจัง <laughs> มาอีกแล้วเนี่ยโอ้โหยิ่งทักยิ่งมาเว้ยยิ่งทักยิ่งมา costume Light and Dark นี่ต้องขึ้นใจแล้วเอ้ยอะไรเนี่ย Guardian Angel Wings เอ๊ะแต่มันก็ยังไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการอยู่ดีอะเราต้องการ Cones of Light and Dark ต้องจำให้ได้นะ Cones of Light and Dark <laughs> มาเถอะมาเถอะตุ้มต่อตุ้มต่อตุ้มต่อเหลืออีกกี่อันนะเออยังเหลืออีกเยอะอยู่มั้งไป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 ต้องมาสิครับ CUTEFUL CUTEFUL ต้องได้ Cones of Light and Dark มาสิจ๊ะมาสิจ๊ะมาสิจ๊ะโอ้โหเดี๋ยวก่อนเราได้แล้วไงเราได้แล้วเราต้องเราต้องเปลี่ยนดวงก่อนดิใช่ใช่เราต้องออกเข้าใหม่ออกเข้าใหม่ก่อนเพื่อเปลี่ยนดวงเออเราลืมไงเราลืมเปลี่ยนดวงโอ้นี่ไปอยู่ข้างๆเลยแล้วกันเฮ้ยสวัสดีสวัสดีเราขอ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 หน่อยครับเดี๋ยวกันนะเนี่ยเจ็ดหนึ่งสามสี่ห้าหกสี่สิบสองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่สิบเก้าแล้วอีกประมาณสามสิบเก้าอันมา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 เราต้องได้ต้องได้เราต้องได้ขอหน่อยนะของ limited limited เต็ดเต็ดเต็ดไม่ได้อีกแล้ว นี่ ขอขอขอหน่อยเจ็ดวันเจ็ดวันหนอเจ็ดวันหนอต่อให้มันมาทั้งเดือนกูก็ไม่ได้กูว่านะนี่มีคนได้แล้วอ่ะลิปลิปริบบอนแมนโทอ่ะมาอีกแล้วต้องสลับดวงเซ่เป็นของเราเฮ้ยนั่นนะ เหลืออยู่สี่ร้อยห้าเปลี่ยนมุมก่อนนะตรงไหนต่อครับต่อต่อป้าไม่ได้อีกแล้วเอาอย่างนี้กันเอา garment แล้วกันอะเอา garment คือของที่โชว์ชื่อเออไม่เหมือน garment รอบที่แล้วใน garment รอบนี้โชว์ชื่อเอา garment มาอย่าเพิ่งไปคาดหวังกับอะไรที่มันไม่ได้อะเนาะคาดหวังไม่ผิดหวังเราต้องคาดหวังว่าเราจะได้ garment มาอีกอันนึงแน่ไงล่ะเป็นเคล็ดเป็นเคล็ด ไปอุ้ยอะไรอะ costume black ชิบะอินุโอ้เป็นรูปแมวเลยเหรอทำไมมันผมมันก็ได้ยากนะเนี่ยอ่ะต่อแล้วกันเพิ่งประหลาดใจกับอะไรทั้งนั้นไปไปไป เอ่อไป มาเธอ เหลือเท่าไหร่แล้วอ่ะเหลือสองร้อยยี่สิบห้าใกล้จะหมดแล้วเนี่ยห้าทีอ่ะห้าทีสุดท้ายสิบห้าทีสุดท้ายแล้วไปไปไปสิบสี่ว่ะมาต่อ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 สิบสามเฮ้ยไม่เอาแล้วเรากลับไปจุดเดิมดีกว่าเราได้ของดีนี่ออกมาแล้วเข้ามาแล้วก็กดเลยนี่ตรงนี้เท่านั้นจากการวิจัยจุดนี้เป็นจุดที่ได้ของดีที่สุดฉะนั้นเราก็จะเปิดจุดนี้จนหมดเลยไปเฮ้ยเหลือเท่าไหร่วะร้อยแปดสิบเท่ากับว่าอีกสิบสองอันอ่ะมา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 หน่อยนะ เฮ้ยไม่มา ว่าตกใจนิดนึงจะหมดแล้วหมดแล้วจะหมดแล้วเปิดเงียบๆไม่มีอารมณ์ดีกว่าเปิดแบบไม่มีอารมณ์จะมาให้กูไหม work จริงเหรอวะแบบนี้มันไม่น่าจะ work ว่ะเออเท่าไหร่แล้ววะไปไปเออเอาเดี๋ยวของมันร้อยเต็มแล้วอะแล้วเก็บลงรถเข็นกันแต่มันก็จะหมดแล้วนะเจ็ดสิบห้าห้าทีอ่ะไปห้าทีสุดท้ายเราจะได้อะไรใช่ผิดตัว <laughs> ผิดตัวไม่ใช่ตัวนี้อ่า มา มามามา อะไรนะแว่นอันที่สองไปโอ้อันที่สามไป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 แว่นอีกแล้วอันที่สี่ไปและอันสุดท้ายของเราในคลิปนี้นะครับปึ๊บปึ๊บเลิกอ้าวยังอ๋อได้แล้วโอ้โหอ้าวสรุปสรุปว่าก็ได้ glasses นั่นแหละโอเคเป็นอันว่าครบทั้งแปดสิบแปดสุ่มเราจะส่องก่อนเลยจริงๆเรามี skill แว่นนะแต่เรารวยเราซื้อเลยดีกว่ากดอะไรวะลืมที control คลิกขวา เอ๊ะ อยู่ in one อันนี้มันตามมาหลอกหลอนตั้งแต่รอบที่แล้วด้วยเออ ไปไปค่อยๆส่องดูเรื่อยๆเรื่อยๆนี่มีวิก happiness อาเช็ดหน้านี่ก็หลอกหลอกหลอนมาตั้งแต่รอบที่แล้วนะ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นอันว่าครบ และมาใส่ดูซิว่ามันจะสวยไหม อันไหนนะ อันนี้เหรอ เนี่ย เป็นไงล่ะ โอ้ ดูข้างหน้ามันเหมือนแบบเป็นผ้าคลุมแบบว่าคลุมแบบพระราชานะ มองข้างหลังอุ้ยตายแล้วมุ้งมิง <laughs> อ่า อันไหนวะ อันนี้เหรอ เฮ้ย อันนี้น่ารัก เฮ้ย อันนี้ดี อันนี้ดี เฮ้ย อันนี้ชอบ อันนี้ชอบ อันนี้ อันนี้ เออ อันนี้ชอบอ่ะ เออ ดีว่ะ อันนี้ดี เหมือนได้น้อยด้วยนะ เออ อันนี้ อันนี้ชอบ อันนี้ชอบ น่ารัก อันนี้น่ารัก อันนี้เอา อันนี้ซื้อ อันนี้ซื้อ นี่ก็เป็นปีก ปีกย้อมสีนะครับ ก็ ก็สวยแหละ ถ้าใครชอบสีฟ้านะ แต่ว่ามันไม่เข้ากับหน้าตาอันน่ารักของเราเลย เราใช้อันนี้เลยดีกว่าแหม costume อะไร แบ็คชิบะอินุ อ้าว มันเป็นส่วนเดียวกันเหรอ อ๋อ ไม่ อันนี้มันน่าเป็นสามส่วนป่ะ เออ แต่เอาอ่ะ ชอบ อ่ะ อันนี้แหละ เราจะเดินอย่างนี้เลยแล้วกันนี่ เป็น เป็นแบบว่าตัวละครเราเป็นตัวอย่างนี้เลย ความน่ารักก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการสุ่มนะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูก่อน ไอเหรียญนี่มันสามารถเอาไปแลกอะไรยังไงที่ไหน แต่เหรียญนี่อาจจะไม่ได้แลกมาใช้เองนะ อาจจะ ขายแหละ เนี่ยที่ใช้เหรียญเนี่ย อันนี้ก็เป็นเหรียญ อ่า ไว้แลกพวกหินนะ อะไรอีกอะ เอ๊ะ middle อ่า middle ก็มีพวกนี้ อ๋อ มีพวกเอฟเฟกต์ด้วย อ่ะ แล้วก็เป็น โลเวอร์ โลเวอร์ก็หินเหมือนกันนะ มีเอฟเฟกต์ด้วย garment ต้องที่ประตูทางเข้าเลย costume ไว้ที่โซนเสื้อผ้า อ๋อ อ้าว ก็เลือกได้นี่หว่าตัวนี้ นี่ก็เป็นพวก costume นี่ไง ที่ใช้เยอะสุดก็มี สามร้อยห้าสิบ ถ้ายังไงก็เดี๋ยวคงไปขายแหละ <laughs> เดี๋ยวไปโพสต์ขายเอาในกลุ่ม garment เนาะ อ๋อ ก็เป็นพวกหินเหมือนกัน โอเค ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ สรุปแล้วเรา ได้ของที่โชว์ชื่อมาสองชิ้นนะ แต่ก็ไม่ใช่ของที่ limited ก็ถือว่าสุ่มกันขำๆแล้วกันมะละกอจากโปรที่แล้วมันถูกอะซื้อมาเยอะนะไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปหาหาขายเอาอาจจะแบบขาดทุนนิดหน่อย โอเคนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมด้วย อย่าลืม subscribe ช่องนะครับสำหรับคลิปหน้าก็จะมีอะไรมาให้สุ่มอีก ถ้ามีถ้ามีไข่น่าสนใจนะ หรือว่ามีมะละกออะไรมาให้สุ่มอีกก็เดี๋ยวจัดให้เลยสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีนะ